สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเข้าสวนมาเก็บยอดมันไปทำกิมจิกันค่ะ รอบก่อนทำไปหมดแล้วค่ะ วันนี้โอป้าก็มาชวนทำกิมจิอีกค่ะ อันนี้เป็นมันโคคูม่าค่ะ มันหวาน แล้วก็มาเลือกเอาแต่ก้านมันนะคะ ไปทำกิมจิ ดึงเอาแต่ก้านค่ะ อันนี้เป็นของโปรดโอป้าเลยค่ะ กิมจิก้านมัน ก็เลือกเอาแต่ก้านค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปลอก มันจะมีสองแบบนะคะ มีก้านสีแดงกับก้านสีขาวค่ะ ก้านสีขาวนี่มันจะลอกง่ายค่ะ แต่ก้านสีแดงนั้นกินอร่อยกว่าค่ะ แต่ว่าก็เลือกเอาแต่ก้านที่มันลอกง่ายค่ะ ก้านสีขาว อันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะรอบต่อไปมันจะกินไม่อร่อยแล้วค่ะ มันจะเริ่มติดหัวแล้วค่ะ รอบนี้ก็เลยทำเยอะค่ะ เพราะว่าโอป้าชอบทาน เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานค่ะ กิมจิมัน อันนี้ก็พาไปตากแดดนะคะ พาไปตากแดดให้ก้านมันอ่อนค่ะ จะได้ลอกง่าย ก็จะลอกออก ลอกเอาใยออกแบบนี้ค่ะ มันยาวก็หักประมาณ3ท่อนค่ะ เพราะเวลากินมันจะติดฟันค่ะใย ก็นำมาต้มใส่เกลือเล็กน้อย อันนี้ก็เตรียมส่วนผสมพริกค่ะ ถ้าเราชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะนะคะ อันนี้เอานำกระเทียมพริกมาปั่นรวมกันค่ะ ช่วงที่เราปั่นเราก็ใส่น้ำลูกบ๊วยดองลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำด้วย ใส่เกลือป่น ใส่น้ำลูกบ๊วยดองแล้วก็ปั่นรวมกันค่ะ อันนี้ต้มเสร็จก็นำมาล้างน้ำเย็นค่ะ ส่วนผสมก็มีหอมหัวใหญ่ มีต้นหอม แล้วก็มีกุ้ยช่าย แล้วก็มีงาขาวเอามาบดๆค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ
แม่ปู่
แล้วก็มีกุ้งดองด้วยค่ะ กุ้งดองเค็มจะเค็มนะคะ ถ้าใส่มากก็จะเค็มค่ะ อันนี้ก็นำส่วนผสมมาคลุกเคล้ารวมกันเลยค่ะ เครื่องที่ปั่นก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใช้ถือโทรศัพท์ด้วยไม่เห็นเลย ถือโทรศัพท์ก็ไม่นิ่ง
ก็คนส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนไปคนมา แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บใส่กระปุก เก็บใส่ตู้เย็น เก็บไว้ทานได้นานค่ะ
นี่ค่ะกิมจิโคคูม่าค่ะ อันนี้เก็บไว้ให้โอป้าไว้ เป็นฮันชั่น ไว้กินกับข้าวค่ะ เวลาแกไม่มีอะไรกิน แกชอบกินอันนี้ค่ะ นี่ค่ะกิมจิโคคูม่า
เสร็จแล้วก็มาทานข้าวกันค่ะทุกคน โอป้าก็ทานแต่กิมจิโคคูม่านี่แหละค่ะ ของโปรดแกเลยค่ะ แกชอบค่ะ วันนี้เราก็ทานกับข้าวกันแบบง่ายๆค่ะ
ตอนนี้โอป้า
พี่ดาวนี่ก็ผัดผักบุ้งค่ะ
ตัวอยู่
ของชอบ